สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมนะครับ ช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมก็จะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรชุด3ตัวบนตรงๆนะครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะครับ สูตรหลักร้อยสูตรหลักสิบสูตรหลักหน่วย นะครับ ผมลง ให้สมาชิกผ่านตาไปแล้วนะฮะในช่องแอดทร นักคำนวณนี่แหละ นะครับ แล้วผมก็นำสูตรหลักร้อยตัวเดียว หลักสิบตัวเดียว แล้วก็หลักหน่วยบน2ตัว มา1ตัวมาจับ เขาเรียกอะไรนะมาจับคู่กันนะครับ หลักหน่วยบนผมแยกลงไป หลักสิบก็แยกลงไป หลักร้อยก็แยกลงไป แต่สำหรับคลิปนี้ผมนำสูตร หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาจับคู่ให้แบบนี้นะมาสมาชิกนะก็ อันนี้อธิบายให้สมาชิกได้เข้าใจนะครับ ก็จะเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดนะฮะสมาชิกหลักร้อยตัวเดียวหลักสิบบนตัวเดียวหลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวจับคู่ชุดได้2คู่ชุดแบบนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็เตรียมแคปสูตรไว้นะครับ ใครที่ นะครับไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ช่องแอดทร นักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ คำเตือนฮะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกนะ <coughs> มาเริ่มคำนวณกันฮะ ย้อนให้ดู4งวดนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับหลักร้อยบนนะครับงวดแรกตัวเดียวฮะเลข4หลัก10บนตัวเดียวได้เลข4หลักหน่วยบนได้5กับ6จับคู่ชุดได้2คู่ชุดฮะได้4 4 5กับ4 4 6ฮะก็ออก4 4 6ครับ ร้อยบนนะครับ4 10บน4ฮะหน่วยบนระหว่าง5กับ6ก็มาที่เลข6นะครับออก4 4 6ออกคู่ชุดนี้ นะครับ สูตรแบบนี้นะครับมันค่อนข้างจะมายากนะสมาชิกนะแต่สมาชิกก็ขอผมมานะครับผมก็ นะครับทำให้นะครับทำมาเขาเรียกอะไรนะ ทำตัวเลขที่ผมชอบนะครับลงให้นะครับถ้าสมาชิกไม่ชอบเหมือนผมนี่มองผ่านนะครับ สูตรแบบนี้มันมายากอยู่แล้วนะสมาชิกนะก็เข้าใจตรงกันตามนี้เด้อใครที่ชอบค่อยนำไปใช้ใครไม่ชอบมองผ่านนะครับทำไว้ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เอามาต่อกันงวดที่2ฮะ หลักร้อยบนตัวเดียวเลข9ฮะ หลัก10บนตัวเดียวเลข5หลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้1กับ2ฮะจับคู่ชุดครับ3ตัวบนก็ได้2คู่ชุดฮะได้951กับ952นะครับผลออก951นะครับ ร้อยบนมาที่เลข9นะ10บนมาที่เลข5ครับหน่วยบนมาที่เลข1ครับ ก็เข้าที่ชุดนี้ฮะ951นะครับ เอามาต่องวดที่3ครับ มาต่อกันงวดที่3งวดที่3สูตรนะครับ <coughs> ร้อยบนตัวเดียวเลข9ฮะ10บนตัวเดียวเลข9ฮะหลักหน่วยบน2ตัวมา1ตัวได้9กับ0นะจับคู่ชุดได้2คู่ชุดนะครับเหมือนทุกงวดนะครับ ก็ชุดแรกก็ได้999นะครับแล้วก็990นะครับผลออก990นะครับหลัก10บนฮะเฮ้ยหลักร้อยบน9 10บน5หน่วยบนก็0ครับ ก็เข้าคู่ชุด990เนี่ย อ่ะถูกงวดที่3มาต่อกันงวดที่4นะครับสมาชิกนะ <coughs> โทษทีฮะ มาต่อกันงวดที่4นะครับงวดที่4แจ้งเตือนสมาชิกนะครับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับดูคลิปนี้นะครับเป็นสูตร ชุด3ตัวบนตรงๆนะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเลยสูตรใหม่นะครับลงให้งวดแรกนะหลักร้อยบนงวดที่ผ่านมาได้เลข0ตัวเดียว10บนได้เลข9ตัวเดียวหน่วยบนได้7กับ8นะครับจากคู่ชุดได้2คู่ชุดนะฮะ097กับ098นะครับพอออก097ร้อยบน0นะครับหน่วยบน9นะครับ ไอ้10บน9หน่วยบน7นะครับ ใครชอบค่อยจัดนะครับใครไม่ชอบมองผ่านเด้อเข้าคู่ชุดนี้ ครับเป็นสูตรใหม่เด้อนะ ลงให้เป็นงวดแรกใครชอบก็ค่อยจัดใครไม่ชอบมองผ่านส่วนตัวผมชอบนะครับ ถูกฮะงวดที่4เอางวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนนะครับไปดูวิธีคิดวิธีทำกันนะสมาชิกนะดูวิธีคิดวิธีทำกัน เนี่ยวิธีทำนะครับ หลักร้อยฮะ วิธีทำนะนำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งบวก10บน2ครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวกหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็บวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก3คงที่55ลงท้ายเลข0 0 9ก็ได้9 9 9ลงท้ายเลข8 8 6ลงท้ายเลข4 4 4บวก5ได้9 9บวก5ลงท้ายเลข4นับ4บวก0นะครับก็ได้4 4บวก3คงที่ลงท้ายเลข7อ่ะร้อยบนนะได้เลข7ตัวเดียวครับเอามาดูหลักหน่วยบนตัวเดียวฮะ ไอ้มาดูหลัก10บนตัวเดียวฮะ วิธีทำนับนำหลักหมื่น นับหลักหมื่น1ครั้ง10บน2ครั้ง บวกหน่วยล่าง1ครั้งบวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก1คงที่อันนี้ก็คือหลัก10บนตัวเดียว นะครับ5บวก9ลงท้ายเลข4 4บวก9ลงท้ายเลข3 3บวก1ลงท้ายเลข4 4บวก6ลงท้ายเลข0 0บวก1คงที่นะครับลงท้ายเลข1ฮะ10บนตัวเดียวได้เลข1ฮะ มาดูหลักหน่วยบนฮะ หลักหน่วยบน2ตัวนะครับมา1ตัววิธีทำนำหลักหน่วยบน1ครั้งบวกหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 2ครั้งบวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวก7คงที่ ครับบวกกันดูฮะ7บวก6นะครับ7บวก6ลงท้ายเลข3ฮะ3บวก6ลงท้ายเลข9 9บวก0ก็ได้9 9บวก7คงที่นะครับลงท้ายเลข6ฮะตำแหน่งแรก6บวกเพิ่มไป1ได้เลข7ฮะ หลักหน่วยบนได้6กับ7ฮะอ่ะงวดนี้มันเป็นยังไง7ติดหลักร้อยกับหลักหน่วย7จะมาหรือเปล่าฮะสมาชิกก็พิจารณาด้วยนะครับใครไม่ชอบมองผ่านเด้ออันนี้ก็คือสูตรนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสมาชิกนะสูตรใหม่ นะครับถ้าใครถามว่าอ่ะสูตรนี้แม่นอีกแล้วงวดที่ผ่านมาไม่เห็นเลย ก็ไม่เห็นนะเพราะว่ามันเป็นสูตรใหม่นะ <laughs> ผมคำนวณลงให้งวดแรกนะครับสมาชิกนะถ้าไม่ชอบสูตรใหม่มองผ่านได้เลยนะครับ <coughs> สูตรแบบนี้ สูตรแบบนี้ผมแจ้งสมาชิกนะครับแจ้งสมาชิกไว้ตรงนี้เลยว่าสูตรแบบนี้มันมาค่อนข้างมายากถ้ามาก็ถือว่าฟุกอ่ะพูดง่ายๆนะสมาชิกนะถ้ามาก็ถือว่าฟุกนะครับ ก็ถือว่าดวงนี้ดวงดีแล้วก็ฟุกนะครับถ้ามานะ ถ้าไม่มาก็กลับขอโทษขออภัยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นสูตรใหม่แล้วก็ผมก็ลงให้เป็นงวดแรกด้วยในช่องแอดทร นักคำนวณสำหรับสูตรนี้เดี๋ยวผมลงไปเดี๋ยวมันจะมีพวกเพจนะครับมาดูคลิปผมไปอีกนะครับช่วยรายงานเพจที่มันดูคลิปผมไปด้วยกันแล้วกันนะครับสมาชิกนะเพราะว่าสูตรนี้ผมลงให้ในช่องแอดทรนักคำนวณช่อง YouTube เท่านั้นเดี๋ยวเพจมันก็จะมาดูคลิปนี้ผมไปนะฮะ ถ้าไม่ใช่แอดทอนนะครับดูฮะเพจที่มันดูดคลิปไปอ่ะถ้าไม่ใช่ชื่อแอดทอนฝากรายงานเพจมันด้วยกันแล้วกันนะสมาชิกนะร่วมด้วยช่วยกันฮะเพราะว่าไอ้เพจพวกเนี้ย มันไม่ได้คิดใช้สมองอะไรฮะ นะครับ มันก็พอ คนคิดสูตรลงในช่อง YouTube มันก็มาดูคลิปเข้าไปแล้วก็ไปสร้างรายได้ ในเพจของมันนะครับโดยที่มันไม่ได้ทำอะไรเลยพวกนี้นะครับใครที่รักความยุติธรรมนะครับก็ช่วยกันกดรายงานเพจมันเยอะๆนะครับสมาชิกนะมันจะได้โดนปิดเพจไปนะครับอ่ะ ก็หลักร้อยฮะ7ตัวเดียว นะ10บน ก็1ตัวเดียวหน่วยบนนะครับ6กับ7ครับ3ตัวบนนะครับ จับคู่ให้2ชุดนะครับ716นะครับ717มาเบิ้ลหรือเปล่าใน717นี่ ใครชอบก็จัดไปนะฮะ ไม่ชอบมองผ่านนะลงจริงให้งวดแรกนะสำหรับสูตรนี้ ประจำวันที่16นะทับ12ทับ66รอลุ้นกันฮะ2ชุดนะครับ716กับ717ใครชอบจัดใครไม่ชอบมองผ่านขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามครับ ก็ แคปไว้ฮะเต็มๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านเด้อนะครับขอบคุณครับ